สวัสดีมิตรรักนักเตะกันทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Blitz Error ครับผม อย่างที่ทุกคนพอจะรู้ๆกันอยู่นะครับ ว่าวันนี้เป็นวันสำคัญอีกหนึ่งวันนะครับ กับแฟน eFootball 2025 นะครับ นั่นก็คือวันนี้จะมีการ update patch ใหม่นะครับ ก็เราเดินทางมาถึง patch ที่ 4.5 แล้วนะครับ ทุกคนก็วันนี้เรามาดูกันครับว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ มีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะฮะก็ผมขอเน้นไปทางนักเตะแล้วกันนะครับ วันนี้เรามา วิเคราะห์กันคร่าวๆครับว่าจะมี นักเตะคนไหนมาบ้างนะครับ ผมเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยนะครับผม และเช่นเคยนะครับ ผมร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตของช่องนะครับ ด้วยมือคุณเองครับผม1ไลค์1แชร์1การติดตามนะครับผม ไปลุยกันเลยครับผม เรามาดูกันครับว่าที่ผ่านมานะครับ มีอะไรเปลี่ยนแปลงเข้ามาบ้างนะครับ ก็มีการ update เข้ามา 3 patch แล้วนะครับ ผมเริ่มตั้งแต่ patch 4.0 นะครับ ใน patch 4.0 นะครับ ก็จะมี การแจกนะครับร่าง Showtime เมสซี่นะครับ ก็ร่างนี้ก็ถือว่าเป็นร่างที่เป็นร่างยอดฮิตเลยนะครับ เป็นของฟรีที่ใช้งานได้นะครับ แล้วก็ยังมี epic ของโรนัลดินโญ่ด้วยนะฮะ มี Select Booster นะครับเกิดขึ้นนะครับ กับการ Booster Craft นะครับผมนี่ฮะ แล้วก็มีแพ็คของเมสซี่นะครับ เป็นแพ็ค1,800 ทองนะครับ แล้วก็แพ็คเนมานั่นเองนะครับผม ปูทางไปจาก Showtime นะครับ แล้วก็เป็นแพ็ค1,800นะครับ ก็ขยับมาเป็นร่าง Big Time ของเมสซี่นะครับ เป็นร่าง 108 นะครับ ก็ ยังไม่มีตัวไหนที่ค่าพลังเกิน 108 ในขณะนี้นะครับ ผมก็เป็นร่างที่หลายๆ คนก็ไปตามล่ากันจน ไปถึงจุดสุดท้ายก็กลายเป็น MSM Big Time ครบ มีเมสซี่ มีเนย์มาร์แล้วก็มีหลุยส์ ซัวเรสนั่นเองและล่าสุดนะครับก็มีร่างของรูมินิเก้นะครับเป็น featuring กับซึบาสะนะครับใน patch ที่ 4.3.0 ด้วยนะครับผม เรามาดูกันครับว่า V4.5.0 รอบนี้นะครับจะมีอะไรเข้ามาบ้างนะครับ ก็คาดการณ์ว่าจะมี Epic Card นะครับที่เป็นการ์ดสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ก็เป็นของโจฮันคราฟนะครับ แล้วก็ยังมีShowtime เข้ามาด้วยนะครับ แล้วมีการ์ด highlight เข้ามาเพิ่มนะครับ ผมเป็น Player Update นะครับผม มาใน patch V4.5 นี้นะครับผมยังไม่หมดเท่านี้นะครับ เมื่อมีนักเตะใหม่เข้ามานะครับผมก็จะมี ผู้จัดการทีมเข้ามาใหม่ด้วยนะครับ และก็อาจจะมี booster แบบใหม่นะครับของผู้จัดการทีมนะครับ เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ แต่จะมาในรูปแบบไหนนั้นครับ วันนี้ได้รู้กันทุกคนแน่นอนนะฮะและสิ่งที่จะหมดไปนั่นก็คือ Match Pass นะครับผมก็จะถูก reset ใหม่แล้วนะครับ match pass ก็จะมีนักเตะเพิ่มเติมเข้ามานะฮะก็เดี๋ยวค่อยไปดูกันครับว่าจะมีใครเข้ามาบ้างนะครับ ส่วนนักเตะแรกนะครับก็จะหมดอายุเช่นกันนะครับ และจะมีการ re-ranking ใหม่นะครับผมสำหรับใครที่เล่นยังไม่จบนะครับ ก็จะต้องเริ่ม re-rank นะครับไต่ rank เข้ามาใหม่อีกนะครับ ทั้งโหมดของ AI และก็โหมดเล่นกับคนนะครับ PVP นะฮะก็จะถูก reset ranking ในวันนี้เช่นกันครับ นอกจากนี้นะครับยังมีแพ็ค Epic คาดการณ์นะครับว่าจะมีแพ็คเข้ามาใหม่ด้วยนะครับ เป็นนักเตะใหม่ทั้งหมดเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามีใครจะเข้ามาบ้างนะครับ มีภาพหลุดจากแหล่งข่าวตามแฟนเพจต่างๆนะครับ คาดการณ์ว่าอาจจะมี patch นี้เข้ามานะฮะพบกับนักเตะคนนี้นะฮะคริสเตียโนโรนัลโดนี่นะครับแล้วก็มีโรดรีนะฮะแล้วก็ป็อกบ้านะครับตรงนี้อันนี้เป็นคอนเซปต์นะครับไม่รู้ว่าจะมาจริงหรือเปล่านะครับผมแต่ก็ค่อนข้างที่มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันนะครับผมถ้ามาแบบนี้ชอบกันไหมครับผมคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะฮะ ต่อไปนะครับเรามาคาดการณ์นะครับการ์ดพิเศษนะครับ เป็นการ์ด New Season eFootball นะครับก็จะเป็นการ์ดนักเตะนะครับที่มีผลงานโดดเด่นนะครับทั้งซีซั่นเลยนะครับเป็นการ์ดอีกหนึ่งประเภทนะครับที่เพิ่มมาใหม่ครับเป็นการ์ด POTS นะครับนั่นก็คือผู้ที่มีผลงานโดดเด่นตลอดซีซั่นนั่นเองนะครับผมจะแตกต่างจากการ์ด POTW นะครับก็ POTW ก็จะเป็น Player of the Week นะครับก็คือนักเตะที่มีผลงานดีเด่นประจำสัปดาห์นะครับผมก็จะแตกต่างกันนะครับการ์ดตัวนี้ก็จะเป็นการเอาค่าเฉลี่ยนะครับทั้งซีซั่นเลยนะครับผม นี่ครับก็จะมีการ์ดประมาณนี้นะครับมี ซาร่านะครับมี ลามินยาเมานะครับผมแล้วก็มีการคาดการณ์เข้ามาอีกนะครับประมาณนี้นะครับทุกคนต่อไปนะครับเรามาดู Epic ทั้งหมดที่เหลือนะครับที่ยังไม่มานะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับคาดการณ์ว่าจะเข้ามาใน patch V4.5 นี้นะครับผมเพื่อนๆเล็งตัวไหนกันบ้างนะครับผมนี่นะผมเดี๋ยวผมจะแยกจัดเป็นแพ็คให้ดูกันแล้วกันนะครับว่าพอแยกออกมาแล้วจะได้กี่แพ็คแล้วก็มีแพ็คตัวไหนบ้างนะครับผมแต่ละแพ็คมีตัวไหนเข้ามาบ้างนะครับไปดูกันเลยฮะนี่ฮะเริ่มจาก FC Bayern Munich นะครับได้ประมาณนี้นะครับทุกคน3ตัวนี้นะครับมีชาบี้อลอนโซนะครับผมมีโรบเบนนะครับ แล้วก็มีมานูเอลนะฮะในแพ็คก็จะมี GK นะครับแล้วก็มี DMF แล้วก็ RMF นั่นเองฮะ แพ็คต่อไปนะครับก็จะเป็นกองหน้าและก็ปีกครับและกองกลางครับผมก็จะเป็น Epic Pack FC Barcelona นั่นเองนะครับนำทีมโดยโจฮันคราฟลิโอเมสซี่นะครับแล้วก็รากิติสนะครับผมแพ็คต่อไปนะครับผมเป็นแพ็ครวมดาวจากหลายสโมสรนะครับรวมกันนะครับนำทีมโดยโพสโคนะครับแมนยูครับผมแล้วก็อาเมนูเอลนะครับผมมาจากปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับผมแล้วก็ เดอบรอยนะครับมาจากแมนซิตี้นั่นเองนะครับแพ็คนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันครับเอาใจสาย full team นะครับหรือใครอยากจะเปิดทั้ง 3 ตัวก็ได้นะครับผม1ใน 3 ตัวนี้ครับได้ตัวไหนก็เอาเหมือนกันนะครับเทพทั้ง 3 ตัวเลยครับเรามาดู update ในไทยบ้างนะครับผมวันเสาร์ที่ 14 มิถุนายนนะครับ 2568 นะครับเวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับผมพบกับคลับ 114 ครับผมสนาม True BG Stadium นะครับเข้างานฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับก็เป็นกิจกรรม eFootball J ครับนะครับผมก็รับชมการแข่งขันและร่วมสนุกกับกิจกรรมในงานนะครับลุ้นรับของรางวัลมากมายนะครับผมตามป้ายเลยนะครับผมเนี้ยของรางวัลนะครับก็จะมีการแจกเครื่องเล่นเกมจากโซนี่นะครับแจกเสื้อ eFootball นะครับแล้วก็แจกกางเกง eFootball นะครับมีการผสมลายช้างเข้ากับ eFootball นะครับแล้วก็มีการแจกการ์ดนักเตะนะครับผม4ใบด้วยกันนะครับก็อย่าลืมแล้วกันนะครับกิจกรรมดีๆกับฝั่งประเทศไทยของเรานั่นเองนะครับ eFootball J ครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือน้ำจิ้มเรียกน้ำย่อยนะครับก่อนที่จะไป update เวอร์ชั่น 4.5 กันนะครับผมวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับที่รับชมคลิปจนจบด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันนะครับหลัง update เซิร์ฟเสร็จนะครับวันนี้ขอบคุณมากจริงๆนะครับผมร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตของช่องนะครับด้วยมือคุณเองครับ1ไลค์1แชร์1การติดตามนะฮะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่แล้วกันนะครับกับคลิปใหม่ที่ผมจะลงด้วยนะครับผมไม่ว่า update ครั้งนี้นะครับจะมีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับแต่ลางสังหรณ์ของผมก็บอกเอาไว้ว่าทุกคนต้องเตรียมเงินเตรียมทองเอาไว้นะครับผม มีแววต้องได้เสียเงินเสียทองกันแน่นอนนะครับผมวันนี้ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่รับชมคลิปด้วยนะฮะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ครับกับคลิปใหม่ที่ผมจะลงด้วยนะฮะวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะฮะสวัสดีครับ